พระเยซูตรัสว่า หลายคนยังคงกังวลเกี่ยวกับเวลาของการรับขึ้นสู่สวรรค์ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล พวกเจ้าหลายคนยังคงกังวลและหมกมุ่นอยู่กับการรับขึ้นสวรรค์และเวลาแห่งมัน แต่ดังที่เราได้แนะนำเจ้าหลายครั้งหลายหน จงทำให้ดีที่สุดในแต่ละวัน เพื่อมีชีวิตเพื่อเรากลับใจจากบาปของเจ้าทั้งบาปที่ละเลย และบาปที่ได้กระทำลงไป จงอยู่ด้วยสันติกับผู้คนรอบตัวเจ้า โดยเฉพาะครอบครัวของเจ้า สิ่งที่เราปรารถนาจะเห็นยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อเรามาหาเจ้าคือการดำเนินชีวิตที่ปราศจากความเห็นแก่ตัว เราปรารถนาจะเห็นเจ้ายุ่งอยู่กับพระราชกิจของพระบิดาบนสวรรค์ กระทำด้วยความรักอันยิ่งใหญ่สำหรับบางคนนั้นหมายถึงการทำงาน การจัดหาสิ่งจำเป็นให้ครอบครัว และการเลี้ยงดูพวกเขาให้ดำเนินชีวิตอย่างศักดิ์สิทธิ์ สำหรับบางคนนั้นหมายถึงการอาสาและอยู่เคียงข้างผู้คน เมื่อพวกเขานำความต้องการมาให้เจ้า แน่นอน จงพิจารณาความต้องการนั้นเสมอ และมั่นใจว่าเป็นน้ำพระทัยของเราที่จะช่วยให้เจ้าช่วยเหลือพวกเขา มีมากมายรอบตัวเจ้าลูกที่รักของเราที่กำลังทนทุกข์อย่างหนัก จากความเหงา จากความเจ็บป่วยและจากการถูกทอดทิ้ง มีบทเรียนมากมายที่จะต้องเรียนรู้ในบั้นปลายของชีวิตของเจ้า และบางบทเรียนเกี่ยวข้องกับความสัตย์ซื่อของเจ้า ในการช่วยเหลือผู้อื่นและเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ และผู้ไร้บ้านขณะที่เจ้ายังแข็งแรงและสุขภาพดีเจ้าหว่านสิ่งใดเจ้าก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น และถ้าเจ้าพบว่าพวกเขาไม่น่าพอใจของขวัญแห่งเวลาที่เจ้ามอบให้แก่พวกเขา ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกกับบางคน เราดำเนินร่วมอย่างใกล้ชิด และพวกเขารับรู้ถึงเรา เพราะเราคือสิ่งเดียวที่พวกเขามีอยู่ ไม่ว่าพวกเขาจะล้มเหลวในชีวิตเพียงใด แต่คนยากจนเจ้าจะมีอยู่กับเจ้าเสมอ และพระหัตถ์สถานที่จะปรนนิบัติพวกเขาก็จะอยู่กับเจ้าด้วย แต่ถ้าเจ้าหมกมุ่นอยู่กับกระแสทางการเมือง เจ้าก็จะกลายเป็นผู้ไม่รู้สึกต่อคนรอบข้างที่กำลังบอบช้ำความจริงแล้ว การหมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อาจมีผลลัพธ์เดียวกัน แคลรู้เรื่องนี้ดี เธอมักจะจดจ่ออย่างเข้มข้น หรือไม่ก็ไม่จดจ่อเลย และเธอมักพบว่าตัวเองต้องรอกว่าจะได้ใช้เวลาอยู่กับผู้คน พระเจ้าที่แท้จริงเลยฉันรู้สึกไม่ดี เมื่อไม่อาจดูแลผู้อื่นได้ทันที แต่พระองค์ได้สอนฉันว่าความต้องการเหล่านั้นจะมีอยู่เสมอ และถ้าฉันไม่ปกป้องเวลาที่พระองค์มอบให้ เพื่อดนตรีหรือข้อความ มันก็จะถูกทำลายไป และฉันก็จะจบวันด้วยความรู้สึกเหมือนเป็นผู้ล้มเหลว ที่รักของเรามีเวลาที่จะปรนนิบัติและมีเวลาที่จะถอนตัวจากการปรนนิบัติ ศัตรูรู้ดีวิธีส่งความรู้สึกผิดและความล้มเหลวเพื่อให้มันติดแน่นและทำลายแรงจูงใจของเจ้า ใช่เลย และทำให้ฉันหลุดออกจากเส้นทาง เจ้าก็ไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หรอก